สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ยังไงก็ต้องไปให้จบนะครับไปด้วยกันให้มันสุดนะครับผม The Run In 6 นัด 6 นัดที่จะ ปิดฤดูกาลนะครับใช้คำนี้แต่ก่อนนะ6 นัดลุ้นแชมป์ตอนนี้แชมป์มันขาดไปแล้วครับขาดจริงๆครับขาดไป จะ1แต้มหรือยังไงก็ขาด <laughs> ก็ไปให้สุดก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เหลืออีกทั้งหมด4นัดนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ตามที่เราทราบกันนี้ลิเวอร์พูลถล่มสเปอร์ไป5-1ที่แอนฟิลด์นะครับก็ไม่มีอะไรที่ต้องลุ้นและตอนนี้เพราะว่าลิเวอร์พูลฉลองอย่างเดียวนะครับ ติดเครื่องไว้รอแล้วครับรถแห่แอดมินก็เตรียมแล้วครับ ก็จะไปร่วมกับทางปทุมธานีนะครับที่เมื่อวานนี้เปิดเพจของปทุมธานีมานะครับ ที่รักฟุตบอล หงแดงก็จะ แอดมินก็จะไปรออยู่แถวๆฟิวเจอร์นะครับฟิวเจอร์พาร์คนะครับผม ก็สำหรับคนที่รักชื่นชอบฟุตบอลจริงๆนะครับจะเข้าใจเลยครับวันก่อนเนี่ยไปส่งหลานที่โรงเรียนนายเรือนะครับแหมก็มีรถแห่นะครับ <laughs> แอดมินเห็นอยู่ครับแห่ถ้วยลิเวอร์พูลเลยก็ สนุกสนุกกันนะครับผม สำหรับ แมตช์ที่เหลือนะครับในวันเสาร์และอาทิตย์นี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยฮะหลังจากที่เมื่อคืนก่อนนี่ก็แพ้ ใน UCL ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงคาถิ่นอิมิเรตสเตเดียมไป0-1นะครับเดี๋ยวไปว่ากันอาทิตย์หน้านะครับ ที่ปาร์คเดอะแปงนะครับต้องชนะนะครับอาร์เซนอลต้องชนะเกิน2ลูกขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ได้เข้าชิงฟุตบอล UCL ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนี่อาร์เซนอลจะคิกออฟก่อนนะครับ 5 ทุ่มครึ่งในวันเสาร์ที่3พฤษภาคมนะครับ เป็นนัดที่35พบกับบอร์นมัธนะครับที่อิมิเรตสเตเดียมเช่นเดิมนะครับผมส่วนลิเวอร์พูลก็จะไป เยือนเชลซีนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันอาทิตย์ ที่4พฤษภาคมตรงกับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ คงไม่ต้องลงรายละเอียดกันแล้วแหละครับเพราะว่าเตะให้ครบตามโปรแกรมก็รักษาเนื้อรักษาตัวหลักนะครับอย่าให้เจ็บ ไปเพิ่มเติมนะครับถึงแม้ว่าจะปิดฤดูกาลจะเข้าสู่การปิดฤดูกาลทีมชาติเอ่ย ก็ตามหรือว่าทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องต่างๆก็ตามนะรักษาเนื้อรักษาตัวกันไว้นะครับส่วนอาร์เซนอลก็ไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องไปวุ่นวายกับบอร์นมัธมากมายนะครับก็ส่ง ตัวสำรองเพื่อเก็บตัว ไปแก้มือกับ เปแอสเชนะครับที่ปาร์คเดอะแปงในอาทิตย์หน้าเนี่ยครับยังไงก็ติดตามรับชมนะครับหลังจากจบนัดที่15นะครับทั้งคู่ก็จะโคจรมาพบกันเองนะครับที่แอนฟิลด์นะครับ นัดนั้นก็ว่ากันไปนะครับว่า จะเปิดหน้าแรกหรือว่าจะสมศักดิ์ศรีกันหรือเปล่าคาดว่าลิเวอร์พูลต้องเอาชุดใหญ่ลงนะเพื่อว่าแมตช์นี้แห่งศึกศักดิ์ศรีก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะไป ว่ากันอีกทีก็วันที่ 18 คือกลางเดือนพฤษภาคมนะครับโดยลิเวอร์พูลจะไปเยือนไบรตันที่เอเม็กซ์สเตเดียมแล้วก็อาร์เซนอลก็ยังเปิดอีมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสาลิกาดงนิวคาสเซิลเนี่ยจะหยุดนิวคาสเซิลเพื่อไม่ให้ไป UCL ได้หรือไม่ก็นัดนี้แหละว่ากันไปนะครับแต่ว่านิวคาสเซิลน่าจะได้ไป UCL ในฤดูกาลหน้ารู้สึกว่าฟอร์มแรงมากเลยครับอีซักก็มีข่าวต่างๆนานากับทีมที่น่าสนใจเขานั่นแหละฮะไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือว่าหลายๆทีมในยุโรปนะครับ ก็เป็นแค่เต้าข่าวนะครับอย่าไป อันนี้มากเลยก็นำเสนอมาก็อ่านกันไปแต่ลงรายละเอียดไม่ได้เพราะว่า ถ้าลงรายละเอียดได้ต้องชูเสื้อจริงๆนะต้องดูว่า แนวโน้มมันจริงๆนะค่อยว่ากันไปนะครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยแอดมินก็เห็นเฉพาะฟันไดแล้วก็ซาร่าครับหลังจากมีข่าว หลายๆท่านนะครับก็ว่ากันไปครับนี้รอลุ้นเทนอาโนจะเดินออกแอนฟิลด์เพื่อไปสู่เรอัลมาดริดหรือไม่ก็ติดตามกันต่อไปนะครับและแมตช์สุดท้ายปิดฤดูกาลนะครับลิเวอร์พูลจะพบกับคริสตัลพาเลซแล้วก็อาร์เซนอลจะส่ง เซาท์แฮมป์ตันลงสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับคลิปนี้จะนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับสำหรับวันนี้เอาข่าวสารมาให้รับชมได้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ